ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโป่ง โรงเรียนนานาชาติรีเจนท์สยามได้ส่งสายธารน้ำใจ นำข้าวสารอาหารแห้งซึ่งประกอบด้วย ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋องจำนวน แปดร้อย ชุด แจกจ่ายให้กับประชาชนชาวตำบลโป่ง เพื่อส่งกำลังใจในการบรรเทาทุกข์เบื้องต้น ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยพบว่ามีประชาชนชาวตำบลโป่ง มายืนรอคิวเพื่อรับแจกสิ่งของ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ภายใต้การจัดระเบียบของทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นไปอย่างเรียบร้อย และได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่มารอรับของอย่างเป็นระเบียบ